มาเธอ มาเธอ ข้าวจี่ <laughs> ตำบักหุ่งค่ะ มีหมูทอด มาเริ่ม โอ้ วันนี้ใช้มือหยุมนะคะ ผักมีแรดิชกับผักกาดสลัด ตำบักหุ่งจ้ะ บ่ได้ทอดดอก อบในหม้อทอดน้ำมัน หม้อทอดไร้น้ำมัน ข้าวเหนียวดาดในกระทะใส่ไข่ ดาดใส่เนย มันหอมแซ่บ ข้าวเช้าคือเก่า ตอน 11 โมง ใส่ปลาแดกตำนัวกับนางฟ้าเลยค่ะ รวมกัน นัว ครับ โปะไข่ ข้างในแบบนิ่มๆ ฉ่ำๆ ข้างนอกกรอบๆ ครับ ไปแล้วค่ะ